สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆทาง YouTube ทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายทั่วประเทศเนี่ยอะไร เรา ต้มอึ่งไข่ มาวะรับประทานด้วยกัน เรียกใคร <laughs> เรียกท่านผู้ชมนั่นแหละ นานๆฝนตกมาก็มีของกินเดอะซีรีส์ ต้มอึ่งไข่ฮะท่านผู้ชมเนี่ย นานๆเราจะได้ ฝนตกมาวันก่อน ไปจับเองบ่ไม่ซื้อเขา <laughs> ซื้อเขาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรับประทานข้าวด้วยกันนะครับ โฮบายพังเนียเด้อครับแม่วังปูน ปูไปเยตานุแมะแซมไซซักแม่พองซาซีมพอง ภาษาไทยด้วย ข้าวเช้า ทอดไก่เสร็จตะกี้ปรุงก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เรียบร้อยหมด ก่อนอื่นต้องรับประทานก่อนเพื่อความอยู่รอดนะครับ เราต้มแบบซอกกราวเลยนะ ต้มเอาไว้ตั้งหลายชั่วโมง ต้องให้มันเปื่อยนี่ไง นี่คือ ไข่อึ่งนะครับ ฝนตกมาสระกราวเดอะซีรีส์ก็มีของรับประทาน อึ่งไข่เป็นต้น แล้วจะไข่มดแดงอ่ะได้ไหมล่ะได้ถ้าขยันนู่นไปอาหารชั้นสูง แม่สุดยอดจริงๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม ปิดเอาไว้ก่อน เรื่องกินก็เรื่องใหญ่ ถ้าไม่กินก็จะไม่มีแรงนะครับ แต่ถ้ากินอย่างเดียวเกินไปก็จะไม่เหมาะ
อะไรคะ
เล็กแห้ง
เล็กแห้ง กินนี่แล้วใส่ถุง
มากินข้าวด้วยกันครับ
ค่ะได้อะไรค่ะคะ
เนี่ยต้มอึ่งไข่
อ๋อ
เดอะซีรีส์
เนี่ยอร่อยอ๋อนึกว่าไปจับมันจะพูดว่า
ซื้อขาว ซื้อขาว <laughs> กิโลละ150เมื่อวานเนี้ย
โลเท่าไหร่เนี่ย ไข่ไหม
ไข่นี่ไอตัวนี้ไข่
โอ้ แซ่บอยู่ค่ะ ป้าให้หนูปรุงเครื่องไปเลยนะ หนูจะปรุงให้มันเข้ากัน
โอ้สุดยอดเลยฮะ อึ่งไข่
อร่อยอยู่เนี่ย
ของเราก็อยู่หลังบ้านมันก็มีเหมือนกัน แต่ก็อนุรักษ์ไว้ในข้างบ้านอันนี้ซื้อเอามาจากข้างนอก
เอาคนเยอะเลยนะ พวกเขาไปจับ มาจากนู่นโคกไซโอ้ได้เยอะมากเลย10-20 กิโลมั้ง เขาขายถูกเอง